สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้โหวันนี้ รู้สึกว่ารถจะเยอะกว่าเดิมครับ มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลย เดก้าสีแดง ใส่รถป๋าเด ใส่รถป๋า
เอาไปเฮ็ดกระบะเลย
เฮ็ดกับป๋าแล้ว
ไปหอดสุพลกลับมา ที่แยกทางผาดที่เก่า
อ๋อ
65,000
โอ้วันนี้ทำไมรถเยอะจังป๋า เยอะแยะมากมายเลย รถมาเพิ่มเยอะเลยครับ
ผมมีงานดิ
ไปแล้วเมกาสีแดง คันนี้ล็อกกี้สีชมพูครับ เสียน้อย เอ๊ะ เสียน้อยนี่มีใครอยู่ในรถเลย
เอาไปเฮ็ดกระบะ
น้อย มีใครนั่งอยู่ด้วยสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ โอ้โหมีสาวสวยด้วยวันนี้ <laughs> กี่คันวันนี้ได้นับไหมรถ
รถหลายคันครับผม
หลายคันเตะ พอดีไปโรงพยาบาลมา กระโปรงแล้วเขาโรงพยาบาล
เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ให้ผมป่ะครับ
ฮะ
สติ๊กเกอร์ครับ
สติ๊กเกอร์มี เดี๋ยวที่เขาไปโยเอาของมาเป่ามาเอาแวะเอาของ เดี๋ยวจะออกไปตอนไม้นี่ละ
ครับ
มีแต่คันแรงๆเลยครับ ล็อกกี้สีชมพูครับเสียน้อย เสียน้อยนี่จากบ้านแถวแถว ตำบลประเคียบ นะครับ น่าจะใช่นะถ้าผิดต้องขออภัย ตำบลประเคียบนี่คูเมือง ล็อกขาวครับ ส่วนป๋านี่หกล้อไปทำสีแล้ว เขาจ้างวันเท่าไหร่มาแจกตั๋ว
จากแล้วก็ให้มากก็เลยมา
<laughs> บอกอ๋อพ่อใหญ่จันให้มากกับมา <laughs> โอ้ดำชันเหลือเกินกันนี้ มันหงายขึ้นมันจังไหนป๋า
แต่แล้วมันดีมัน
<laughs> โอ้
มันเอาลงจังหน่อย มันได้ที่
อืม
มันจะไม่ไปใจ
น้อยนะ
ยางวัวบ่
ยักแล้วไปแล้ว นี่ครับที่เทครับ ปากทางบ้านหยังป๋าเนี่ยบ้านดงพองแม่นบ่
ปากบ้านดงพองละน้อยโรงงานไหมบ้าน
อ๋อ
นายกซื้อ
ปากทางบ้านดงพองครับตำบลแคนดงอำเภอแคนดงบุรีรัมย์โอ้ตำบลดงพองแม่นบ่
ตำบลดงพอง
เออ
อันนั้นน่ะตาครึ่งนั่นน่ะเวียนสุข
อ๋อเปี่ยมสุขก็วิ่งมาเทตรงนี้
ฮะ
เปี่ยมสุขวิ่งมาเทนี่บ่
เทนี่แหละ
เห็นรถของ
เวียนสุข
ไอ้ เคพี่มาเอาเหรอติ
ตอนนี้ล่ะเขาสิ ผู้ใดอยากได้ลูกหินคุกก็เอาซื้อๆได้ก็หาเสียง
อ๋อ โอ้คือดีแถวะ
เห็นแต่ก็แลนจนย่ำคำเลย
ครับ ระดับอยู่ที่เสาไฟฟ้าครับ นี่คือระดับ
ด้านล่าง
เกือบจะ เข้าถนนลาดยางแม่นป๋า ถ้าแบบนี้นะแป๊บเดียวครับเต็ม โอ้สงสัยวันนี้เจ้ายอดอัศวินได้ปะทะเยอะแยะมากมายแน่นอน หน้างานวันที่2นะครับ วันที่2ที่ ผมจะเอาเจ้ายอดอัศวินออกมา ออกกำลังกายครับ บ่อดินก็นู่นเลยบ้านพี่ไม้ เดี๋ยวผมจะไปเอาเจ้ายอดอัศวินนะครับมาวิ่งงานก่อนนะครับสั้นๆเท่ากันครับสวัสดีครับ